ต้องบอกว่ายากันยุงเนี่ยเกือบทำให้บ้านผมเนี่ยไฟไหม้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากมาแชร์ 5 ไอเดียนะครับ เบื้องต้นนะในการใช้งานยากันยุงนะครับ เผื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับ อยากให้ลองดูจนจบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ มาดูเรื่องแรกก็คือเรื่องของการแกะยากันยุงไม่ให้หักนะครับผม หลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ วิธีการเนี่ยให้เรานะครับทำการเขย่านะครับ ใช้2มือนะครับ เขย่าดันนะครับ ให้หัวของยากันยุงทั้ง2อันเนี่ยนะครับ อีกอันหนึ่งขึ้น อีกอันหนึ่งลงนะครับ แล้วก็ทำการเขย่านะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมว่าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ หรือบางยี่ห้อนะครับ เราสามารถที่จะเขย่าแค่มือเดียวก็ได้ เขาก็จะหลุดออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ถัดมานะครับ ยากันยุงที่หักเนี่ย บางครั้งเราอาจทำหักเนี่ย เราไม่ต้องทิ้งนะครับ เราสามารถที่จะเอามาเสียบ ตรงแท่นของตัวยากันยุงได้แบบนี้นะ เขาจะทำช่องมาให้นะครับ สำหรับเสียบเลย ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เราไม่ต้องไปทิ้งที่มันหักแบบนี้นะครับ 3นะครับ ส่วนใหญ่เราใช้ยากันยุงเนี่ย เราก็ใช้แบบทีเดียวก็ให้คือให้หมดขดไปเลยใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องการที่จะดับนะครับ มันก็มีวิธีการอยู่ 2 วิธีที่ ผมใช้บ่อยๆก็คือ 1 ใช้น้ำเลยนะครับ ก็คือง่ายสุดเลยนะครับ พอเรามาใช้ครั้งหนึ่งเขาจะแห้ง เราก็สามารถที่จะจุดได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีน้ำจริงๆนะครับ ผมแนะนำวิธีคือให้เราเอายากันยุงเนี่ยไปกดกับที่พื้นนะครับ แล้วเอาส่วนที่มันติดไฟอยู่เนี่ยให้หลุดออก จากนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่ติดไฟเราก็ทำการ เหยียบให้มันเป็นขี้เถ้าไปเลยนะครับ หรือเป็นถ่านไปเลยนะครับ ถัดมานะครับในการใช้ยากันยุงเนี่ยหัวข้อที่ 4 คือบางครั้งเนี่ยเรา ไม่ต้องการใช้ทีเดียวให้หมดขดนะ เราอยากจะใช้แค่สักเสี้ยวหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้ครับ นั่นก็คือแม็กเย็บกระดาษนะครับ แบบนี้นะครับ เอามาครอบตรงตำแหน่งที่เราคิดว่าเราจะใช้นะครับ วางไว้แบบนี้เลย จากนั้นเมื่อยากันยุงเนี่ยนะครับ เขาใช้งานมาจนถึงตำแหน่งของ ตัวแม็กเย็บกระดาษของเราแล้วเนี่ย ตัวแม็กเย็บกระดาษนี้แหละครับ จะเป็นตัวที่ทำให้ยากันยุงของเราดับครับ เนี่ยครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวันถัดมาเราก็สามารถที่จะเลื่อนตัวแม็กเย็บกระดาษตัวนี้เนี่ยออกไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้นะครับ สมมุติว่าวันหนึ่งเราใช้แค่นิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นการประหยัดไปอีกวิธีหนึ่งนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ การจุดยากันยุงใช้งานเนี่ย ปกติเราก็จะเจอปัญหาเรื่องของเศษยากันยุงนะครับ หรือว่าเราใส่ถาดไว้ก็ตามนะ ถ้าเราไม่มีฝาปิดก็จะมีเศษยากันยุงเนี่ยปลิวไปได้นะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคืออันตรายด้วยนะครับ ถ้าบ้านใครเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสุนัขเนี่ยครับ อาจจะเตะยากันยุงเนี่ยไปโดนนะครับ พวกเชื้อไฟอะไรต่างๆได้ อย่างที่ผมเคยเจอมานะครับ ที่บอกต้นคลิปไปนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ DIY นะครับ อุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่ยากันยุงนะครับก็เริ่มต้นเลยนะ ให้ไปหากระป๋องสีแบบนี้นะครับ ของผมก็เป็นกระป๋องสีเก่าๆขนาด 3.7 ลิตรนะครับ แล้วก็หา ไม้แขวนเสื้อเก่าๆมาสักอันหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เอาตะปูนะครับตอก เป็นรูนะครับทั้งสองฝั่งด้านบนนะครับของตัวกระป๋อง แล้วก็ตัด ไม้แขวนเสื้อครับให้ยาวกว่าตัวกระป๋องสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวพลาสติกนะครับที่ติดตัวไม้แขวนเสื้อเนี่ยออกนะครับ จะเจอเป็นลวดเส้นลวดอยู่นะครับ จากนั้นให้เราดัดตัวเส้นลวดของไม้แขวนเสื้อนะครับ ให้สามารถที่จะ ใส่ในช่องได้ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มัน หลุดได้ด้วยนะครับ ตามแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถัดมานะครับ เราก็ต้องทำการเจาะรูเพื่อให้เป็นรูเนี่ยระบายลมนิดนึงนะครับ เพราะเวลาเราใส่ยากันยุงเข้าไปเนี่ยจะได้มีลมไหลผ่านได้นะครับ ถ้าเราไม่มีสว่านนะให้ใช้เป็นตะปูไล่เจาะไปนะครับ แต่ถ้ามีสว่านก็ใช้สว่านเจาะดีกว่านะครับ จะสะดวกกว่านะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งภาชนะเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นกระป๋องสีอย่างที่ผมบอกก็ได้นะครับ หาวัสดุอะไรก็ได้ที่ทนไฟได้แล้วก็ใหญ่พอนะครับ ที่จะพอใส่ตัวยากันยุงของเราได้นะครับ แล้วเราก็เอายากันยุงนะครับที่จุดนะครับมาใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะช่วยเรื่องของกันเศษนะครับของขี้ยากันยุงด้วย แล้วก็ป้องกันนะครับอันตรายนะครับจาก สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเตะยากันยุงหรืออะไรอย่างนี้นะครับได้ด้วยนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ การแนะนำเทคนิคการใช้งานนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไปปรับประยุกต์ใช้กันได้ครับ